คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดูเกินวันละสองรอบ เพราะจะทำให้คุณเสียเวลาทำอย่างอื่น
ยิงเอาอย่า
สบายดีพี่น้อง พบกับผมครับคนเก่าคนเดิมทีมงานอีสานน้ำล้นครับ
กระติกเจ้าดิ เอา
ผมแอมมี่ พี่ต้อยครับ เป็นช่างซ่อมรถสามล้อเลยครับแล้วก็น้ำวันดีครับพี่น้อง
ตัวไหน สีแดงมันต้อง
ฮะ บุ่มมาแดงกับ เพียยาครับหรือหมวดสุริยากำลังจับไก่พี่น้องต้มไก่ กินเที่ยง วันนี้มาเบิ่งวิธีการซ่อมรถครับ ของพี่ต้อยกับน้ำวันดี
เห็นบ่
นี่แหละครับ
นี่ก็ต้องพูดว่า
อาชีพเก่าเด้อพี่น้องนี่แต่ก่อนครับพากันเพิ่นพากันครับสามล้ออยู่วัดน้อยนพคุณครับตลาดราชวัตร บัดนี้ก็คือว่าไปอยู่หลายปีแล้วเนาะก็เลยเกิดการอิ่มโตนะครับ พี่น้องก็เลยแบบอยากขึ้นมาอยู่บ้าน มาอยู่กับลูกกับเมียนะครับ
เดี๋ยวใต้เพียง
เพราะว่าอาจังว่าล่ะพี่น้องอาชีพขับรถมันห่างลูกห่างเมีย
มันเลี้ยวบ่เห็น ไฟฉายเราบ่มาถึง
ตอนนี้
ต้องมีไหมเนาะเห็นว่า
เฮ็ดรถ หมวดสุริยา ปัญหาเกิดตอนนี้ก็คือไฟมันบ่มาพี่น้องเพิ่นกำลังหาไฟอยู่ว่ามันสิเข้าหม้องไหนได้ คือมันบ่ติด แกะเบิ่งจานใจก็ ลองเบิ่งพี่น้องทุกวิธีทางแหละเนาะ จังว่าแหละอาชีพคนขับรถครับมันต้องขับพร้อมซ่อมเป็นพร้อมเด้ คันเราซ่อมบ่เป็นจังซี่ไปจ้างแต่ช่างเฮ็ดนี่ก็ เสียเงินหลาย เราต้องซ่อมรถเป็นพร้อมเบิ่งผมสิพามาเบิ่งรถครับ อันนี้เป็นรถหมวดสุริยาครับคันนี้ นี่ครับแต่ก่อนก็ เพิ่นเนี่ยครับส่งผู้โดยสารครับอยู่ตลาดราชวัตรพุ่นแหละแถวๆอันเขตดุสิตนะครับวัดน้อยนพคุณ นี่ของเป็นรถของพี่ต้อยครับ อันนี้เป็นรถสี่สูบตัวใหม่พี่น้องนี่ เอ้ยสามสูบสามสูบสี่จังหวะ นี่ครับ รถเพิ่น แจ๋วแจ๋วเลยพี่น้องเนี่ย เห็นเนาะ เดี๋ยวนะครับผมทีมงานอีสานน้ำล้นครับ มีทุกขนานทุกแขนง ทุกสาขาอาชีพครับพี่น้องขึ้นมาร่วมกัน ก็จังว่าแหละเนาะมันเกิดการอิ่มโตมันก็เลยอยากขึ้นมาอยู่บ้านมาอยู่กับลูกกับเมีย แต่ก่อนผมก็แล่นรถล่องครับผมก็ขับรถ10 ล้อรถพ่วงนั่นแหละ มันนี้ก็ขึ้นมาอยู่บ้าน
เปลี่ยนแบนเปลี่ยนไปใครด้วย
เอาเบิ่งเพิ่นซ่อมรถต่อครับ พี่เตยกำลังเฮ็ด แล้ววันดีกำลัง เป็นที่ปรึกษาครับพี่น้อง เศรษฐีบ้านหนองหางนะครับเนี่ย คนรวยเลยครับหน้าร้อยกว่าไร่วันนี้พี่น้อง นะ
ไหนปอกกันวงตกลงไปว่างั้นเห็นบ่
อันไหน รถ อันนี้เป็นรถของเพียยาครับเรือหมวดสุริยารถก็เจ้าของสภาพซ้ำกันครับ <laughs> คนกับห้างรถกับห้าง <laughs> แต่รถที่ซ่อมขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ดอกแต่ว่าคนคือจะซ่อมบ่ขึ้นนั่นแหละเบิ่งสภาพแล้ว
มา เดี๋ยวว่าจานใจเป็นนี่เด้อ
ฮะ
ตรงกลางอ่ะ
นี่ครับผิดไปอันนี้เป็นจานใจเลยพี่น้องเนี่ยเห็นบ่
เราบ่มีอะไรซ้ำนะ
มันมีอยู่ที่
มีบ่
ไฟมันมาแล้วมันบ่จ่ายไปสองเส้นนั่นดิพี่ต่อย
แม่นอยู่บ่ไฟหั้นบ่ออกฮ้อนคือบ่ติดเลยเด้อ
นี่กับประสบการณ์ครับมากกว่า10 กว่าปีเด้เพิ่นได้ขับสามล้อมานี่คือว่า
อ๋อเปลี่ยนทิ้ง
การขับรถอะทุกสาขาอาชีพแหละเขาต้องขับแล้วก็ซ่อมเป็นพร้อมคืออย่างคนเล่นรถเกี่ยวรถแมคโครแหละพี่น้อง
มันใหม่เราท่าน
เพิ่นขับรถแมคโครเป็นรถเกี่ยวเป็นเพิ่นก็ต้องซ่อมเป็นพร้อมแต่เกิดเวลาเกิดปัญหาอุบัติเหตุมาจังซี่ก็ ถึงเวลาซ่อมจังซี่ก็นำไปจ้างแต่ช่างมันก็บ่คุ้มนะครับกับค่าอะไหล่ค่าช่างเขาก็บวกเขาก็ชาร์จเฮาหลาย อย่างที่เฮาตอนแรกครับใหม่ๆเฮาก็จ้างเพิ่นมาอยู่ดอกบัดนี้หลังมาก็ครูพักลักจำเอา
นี่หัวตายเลยครับอีกมันพ่อสัก
ว่า ซ่อมอันไหนจับอันนั้นจับอันนี้มาใส่ตรงนั้นใส่ตรงนี้จังไหนจังซี่นะครับเฮาก็จำเอาสินะ มันก็เลยเกิดการเป็นความรู้และการเคยชิน
ตายเลย
การเราเฮ็ดทุกมื้อมันก็เคยชินเองแหละครับ
หัวตัวนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ความรู้บ่ได้มีเฉพาะในห้องเรียนพี่น้อง ทั้งนอก ห้องเรียนเราก็สามารถเรียนรู้ได้มันบ่มีที่สิ้นสุดนะความรู้นะเราสามารถเรียนไปได้เรื่อยๆ นี่ครับ เนาะ วิธีการเฮ็ด นี่คือปัญหามันคือไฟบ่มา เป็นทุกอย่างเลยครับพี่น้องทีมงานอีสานน้ำล้นเนี่ย
เอา
ทางก็มี
ไปก่อนมาไปก่อน
นะ เดี๋ยวครับบดซื้อย่างพี่น้องเพิ่นกำลังไล่ไก่อยู่
ไก่ของเพียงนี่
เห็นเนาะเห็นเราบ่บนผมส่องให้บางคน หลักไก่เมียนี่ครับ เราหลักไก่เมียต้มเนี่ย
ไอ้ล่ะ
มันไปแล้ว
ไก่ห้างเพียงนี่
เห็นเนาะ
มันตายไปขาไก่แต่พ่อซักบ่
ลักไก่เมียต้มเนี่ยนี่
อ่อน
มันเป็นธรรมดาเลยครับพี่น้อง
พี่ย่าง
แต่ละมื้อแต่ละเว้นบ่เฮ็ดหยังครับจอมยุทธเด้อครับนี่
กำลังบ่มี
นะ
จับอะไรอีแม่นี่
ไป
แม่นโม แม่นโมนี่เนี่ย
ไปไปนะ เบิ่งท่าจับไก่
แม่มูน พี่นะพี่นะพี่
ไหน โอ้ ได้แล้วพี่น้องอาหารเที่ยงครับ
นั่นตัวนี้ทุ่มมัน
โอ้สามตัว
เออ
ลักไก่เมียต้มเนี่ยพี่น้องเนี่ยบ่สุริยา
เอาตัวมันขามันหักกัน
บ่
ขาหักจงให้ยัง
ขาหักเอาไว้เถอะ
เอาไว้ทำบาปมัน
ทำบาปมัน
บ่ต้องไปกินหรอกทำบาปมัน
เอาสั่นเนี่ยแก
เขาต้องมี ไปเบิ่งเพิ่นซ่อมรถต่อพี่น้องเมื่อกี้นี่ไปจับไก่ซอยพี่ยาอยู่ครับ
มันก็นอนโยกอยู่
นี่ครับต้องซอยกันนะครับพี่น้อง จังซี่ละชีวิตคนบ้านเฮาครับมีหยังก็พึ่งพาอาศัยกัน บ่ลำบากจ้างครับพี่น้อง คนเฮาอยู่นำกันถ้อยทีถ้อยอาศัย รถคนนั้นเสียก็ไปซอยรถคนนี้เสียก็ไปซอยจังซี่นะพี่น้องเฮาก็วนกันจังซั่นนี่แหละ
ไม่ได้มาเนี่ย เพราะว่าเราไปนำหาหมอต้ม แล้วหมอต้มมาสำรองเบิ่งของเรา เอาเปิดเรียกปุ๊บแก๊สพุ่งออกว่า
กินแก๊สมันก็ออกอยู่เด้ล่ะ
จังว่ามันผ่านมาแล้วแล้วอยู่ช่วงนี้บัดนี้บริเวณนี้
มันบ่เข้าติ
หมอต้มมันผ่านแล้ว พอของเก่านี่คือว่า เปิดสวิตช์ปุ๊บนี่
ครับ
มันไหลออกวู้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 มาแม่ คือว่าแก๊สมันท่วม
อันนี้
เป็นยังไงบ้างนี่
แต่มันดีเด้อครับพี่น้อง
มันใส่ ตัวนี้บ่ต้มใส่ได้แล้วหรือว่าแล้วแต่พวกนี้บริเวณนี้เช็คบ้านหู
ก็ถือว่าระดับอาจารย์ในพี่น้องนี่เพิ่นขับสามล้อมาก็20กว่าปีเด้อยู่ตลาดวัดน้อยราชวัฒน์นี่
เช็คไปเรื่อยแล้ว ไล่ไปเรื่อยแล้ว
คือว่าเพิ่นขับทุกมื้อเนาะมันก็คุกคี สามารถขับแล้วก็ซ่อมได้พร้อมครับพี่น้องขับรถ เขาก็หัวอาการนะแม่เฮาคนขับเนาะจับทุกมื้อเนาะ เมียไขเมียมันจังซี่พี่น้อง ก็คือจังเมียจังซี่แหละ
โอ้คิดก็บ่ลำบากคนยากว่าตัวนี้
เดี๋ยวประกอบแล้วบัดนี้
ไหนลองอันนั้นลอง
ลองสตาร์ทไหมพี่น้องบัดนี้ เนาะ
ที่ไหนมันก็จะมองเป็นจุดต่ำเหรอ
เอาว่าเทียนเขามาหลอกตัวนี้มั้ง
หัวนกกระจอกออกไปบ่ คือออกอยู่ดิพี่ต้อยเปิดเบิ่งกันติ เขาเอาเบนซินหลอดลงสูบมันคือมอไซค์บ่ได้เตะ
บ
เจอ่
มันระบบแก๊ส
อ๋อ
ระบบแก๊สมัน
บ่ได้เนาะ
ระวังยาก
จังซี่แหละพี่น้องรถแก๊สเนาะ ซ่อมนี่ต้องแบบว่าเซียนอีหลีเด้ จั่งสิเฮ็ดเป็น เดี๋ยวเพิ่นกำลังซ่อมอยู่ครับ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดติดก่อนเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งเทื่อนึงครับผม